หนังสือเล่มนี้นั้นเขียนโดย Steve Siebold ใช้เวลาเขียนกว่า 20 ปีนะครับจากการที่ไปสัมภาษณ์แล้วก็พูดคุยกับมหาเศรษฐีนะครับแล้วก็เศรษฐีระดับโลกนั้นกว่า 1,200 คนนะครับในที่สุดแล้วถอดออกมาเป็นบทเรียน 4 ข้อที่น่าสนใจนะครับว่าคนรวยเขามีแนวคิดอย่างไรนะครับ เรื่อง ข้อคิดจากหนังสือเล่มหนึ่งนะครับชื่อว่า How Rich People Think นะครับคนรวยนั้นเขาคิดยังไงนะครับ ก็มีผู้ที่สรุปหนังสือเล่มนี้ออกมานะครับเป็นแนวคิดที่น่าสนใจ 4 ข้อด้วยกันนะครับหนังสือเล่มนี้นั้นเขียนโดย Steve Siebold ใช้เวลาเขียนกว่า 20 ปีนะครับจากการที่ไปสัมภาษณ์แล้วก็พูดคุยกับมหาเศรษฐีนะครับแล้วก็เศรษฐีระดับโลกนั้นกว่า 1,200 คนนะครับในที่สุดแล้วถอดออกมาเป็นบทเรียน 4 ข้อที่น่าสนใจนะครับว่าคนรวยเขามีแนวคิดอย่างไรนะครับ เรื่องแรกนะครับคนรวยนั้นจะไม่ โทษชะตาชีวิตนะครับจะกำหนดชะตาชีวิตของตัวเองเขาจะไม่โทษเลยนะครับว่าสิ่งที่ทำให้เขาเกิดมานั้นเขายากจนเพราะอะไรนะครับหรือว่ารัฐบาลนั้นทำให้เขามีชีวิตที่ยากลำบากยังไงเพราะว่าเขาเชื่อว่าชีวิตของเขานั้นเขากำหนดตัวเองนะครับทำให้ดีขึ้นได้ด้วยตัวเอง ข้อ2นะครับคนรวยไม่ทำงานเพื่อเงินนะครับแต่ทำงานเพื่อสินทรัพย์ หรือว่าโฟกัสไปในเรื่องของการลงทุนระยะยาวนะครับข้อนี้อาจจะฟังดูแปลกๆนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าคนเรานั้นทำงานก็ทำงานเพื่อเงินนะครับแต่ว่าคนรวยนั้นจะมี mindset ในการที่ว่าได้ทรัพย์สินมาแล้วจะมองในระยะยาวมากกว่าก็จะนำ ทรัพย์สินเหล่านี้นะครับไปใช้ในการลงทุนนะครับแล้วในที่สุดจะสร้างรายได้กลับมาอีกทีหนึ่งนะครับ ข้อที่3นะครับคนรวยจะใช้คำว่าอย่างไรนะครับจะไม่ใช้คำว่าทำไม อย่างเช่นนะครับ ถ้าเกิดว่าต้องการจะเริ่มต้นธุรกิจแต่ว่าไม่มีเงินทุนเขาก็จะคิดว่าจะทำอย่างไรนะครับที่จะได้เงินก้อนนั้นมาในการที่จะทำธุรกิจโดยต้นทุนนั้นต่ำที่สุดนะครับหรือว่า สามารถที่จะนำเงินจำนวนนั้นไปต่อยอดในธุรกิจได้เร็วที่สุดนะครับคือการคิดว่าอย่างไรนะครับแทนที่จะตั้งคำถามว่าทำไมนั้นมันจะช่วยให้สมองของเรานั้นสามารถที่จะพัฒนานะครับหาทางที่จะสร้างสรรค์แล้วก็มุ่งไปสู่สิ่งที่มันพัฒนานะครับแล้วก็ทำให้ชีวิตนั้นเจริญก้าวหน้าได้นะครับ ข้อ4นะครับ คนรวยมหาเศรษฐีนั้นจะเน้นที่การแก้ปัญหามากกว่าจมอยู่กับปัญหานะครับ คือในเรื่องของการแก้ปัญหานะครับมันจะเป็นการกำหนด mindset ในสมองแล้วก็ในจิตใจของเรานะครับว่าทำอย่างไรนะครับที่ จะสามารถแก้ปัญหาอย่างนั้นได้นะครับถ้าเกิดว่า ยอมแพ้กับปัญหาเราก็จะไม่หาทางในการแก้ปัญหาหรือว่าหาทางออกเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้นะครับซึ่งอันนี้เป็นแนวคิดที่แตกต่างออกไปนะครับจากคนทั่วๆไปไม่ว่าจะเจอปัญหาอย่างไรนะครับคนที่มี เงินมากนะครับ คนที่สามารถที่จะเป็นมหาเศรษฐีได้นั้น ต่างมีแนวคิดมาก่อนนะครับ ว่าจะไม่ยอมแพ้กับปัญหาทั้งนั้นนะครับ สตีฟนะครับยังบอกด้วยนะครับว่าเมื่อเข้าไปในบ้านของมหาเศรษฐีนะครับ เข้าไปนั่งคุยกับคนที่มีเงินจำนวนมากๆนะครับ เป็น top 1% ของโลกนะครับ สิ่งที่เขาเห็นก็คือว่าทุกคนนะครับใช้เวลาว่างในการอ่านนะครับ แล้วก็อ่านหนังสือค่อนข้างมากนะครับ บ้านของแต่ละคนนั้นมีหนังสือจำนวนมากนะครับ แล้วก็คนเหล่านี้นั้นเป็นนักอ่านที่ดีนะครับ แล้วการอ่านที่ดีนั้นก็จะสามารถนำประสบการณ์นำความรู้ต่างๆ นั้นมาใช้ในเรื่องของการที่เป็นแนวคิดที่เขากำหนดไว้ในเรื่องต่างๆนะครับ อย่างเช่น เรื่องของการแก้ปัญหานะครับ เรื่องของการที่จะทำธุรกิจอย่างไรนะครับ ให้สามารถที่จะเติบโตได้มากขึ้น และนี่คือข้อสรุปนะครับทั้ง 4 ข้อที่สตีฟนะครับได้สรุปมาให้กับคนอ่านนะครับ ได้รู้ว่าวิธีคิดที่แตกต่างกันนะครับ ระหว่างคนที่เขามีเงินมากๆนะครับ กับคนที่ยังมีเงินไม่มากอย่างพวกเรานะครับ คิดแตกต่างกันยังไงครับ